สวัสดีครับ ทีเด็ด betsand ครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนครับ เป็นการเจอกันของทางด้านมายอร์ก้าครับ ทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ จ่าฝูงของตารางโดยเกมนี้ทั้งคู่จะเจอกันในศึกลาลีกาสเปนครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของทางด้านบาร์เซโลนาครับ เป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ทั้งหมดครับ สถิติ ห้า เกมหลังของเจ้าบ้านมาเยอร์ก้าครับ ฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าเป็นห่วงครับ หลังเก็บชัยได้ หนึ่ง เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไป สาม ครับ ผลงานการเล่นช่วงหลังของเขาทำได้ไม่ค่อยดีครับ หลังไม่เอาชนะใครมาแล้ว สาม เกมติดครับ เกมนี้โดยการคุมเกมของฮาเบีย อากิเลครับ จะมาด้วยแผน สาม ห้า สอง ครับ โดยจะมีเปเดกไรโควิดครับ ยืนเฝ้าเสา มาติยา นาสตาชิสครับ คุมเกมรับ ซามูเอล คอสตาครับ เชื่อมเกมแดนกลาง และแอฟดอนเพชรกับเวเดตมูริกีครับ จะเป็นคู่กองหน้าคอยจบสกอร์ครับ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ ฟอร์มอยู่ในช่วงกำลังร้อนแรงครับ หลังเอาชนะมาแล้ว หก เกมติด เกมนอกบ้านก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันครับ เกมรุกเฉียบคมเกมรับไว้ใจได้ครับ นัดนี้โดยการนำทัพของบาซีเอนันเดสครับ จะมาด้วยแผน สี่ สาม สาม โดยจะมีมาร์คอังเดสเตเกนครับ รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูโรนัน อาราโคครับ คุมเกมรับ กาบี้คอยตัดเกมรับ เชื่อมเกม และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ คอยปิดสกอร์ในแดนหน้า เกมนี้เปิดเรทราคามาที่บาร์เซโลนาต่อเจ้าบ้านมายอร์กาอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ ดูจากสถิติการเจอกันบวกกับฟอร์มการเล่น ห้า นัดช่วงหลังแล้ว ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาค่อนข้างเป็นต่อคู่แข่งพอสมควรครับ แม้เกมนี้บาร์เซโลนาจะเสียเปรียบในการเล่นนอกบ้านก็ตาม แต่จากขุมกำลังและฟอร์มการเล่นของพวกเขาเชื่อได้ว่าเกมนี้บาร์เซโลนาบุกเก็บสามแต้มกลับบ้านได้สบายอย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ